เป็นเชื้อนางฟ้าภูฐานนะครับผม ดูการเดินของเส้นใยครับผม นะ สวยมากครับผมโอ้โห นะ อันนี้เชื้อประสิทธิ์จังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะ สนใจก็สั่งมาได้ครับอันนี้จะส่งไปให้ลูกค้านะผมนะ สองร้อยขวดชุดนี้ครับผมนะ จังหวัดนะสกลนครนะครับ ก็ประมาณนี้ผมเชื้อประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สวยๆครับผมนะ ก็แพ็คลงลังบรรจุได้ห้าสิบขวดนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมนะใครที่สอบถามมาก็ เชื้อก็เดิมก็ประมาณนี้ฮะสำหรับนางฟ้าภูฐานนะฮะ